วันนี้สุขภาพดีกับไดมอนด์ควอนตัมพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัด
นครชัยศรี
นครปฐม
นครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรีนะครับน้องโอนะฮะโทรศัพท์ติดต่อว่าให้มาดูเตี่ยหน่อย เพราะว่าจากการที่เตี่ยใช้เหรียญไดมอนด์ควอนตัม นะครับ เหรียญไดมอนด์ควอนตัมนะฮะใช้มา1เดือน นะครับเตี่ยเนี่ยมีอาการเขาเรียกว่าถุงลมโป่งพองใช่ไหมฮะมีอาการเหนื่อยง่าย
ใช่
นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับท่านจำให้ดีนะฮะสัญลักษณ์ของเหรียญไดมอนด์ควอนตัมเหรียญนี้เท่านั้น นะครับทำให้เตี่ยของน้องโอเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงได้ยังไง นะครับก่อนใช้และหลังใช้เรามาพิสูจน์กันนะครับ ครับเตี่ยครับเตี่ยใช้เหรียญไดมอนด์ควอนตัมมา1เดือนแล้ว นะฮะตอนแรกเลยเนี่ยมีอาการยังไงฮะที่ยังไม่มีเหรียญ
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากนะฮะ ครับ
คือกลางคืนผมนอนนี่ออกเข้าห้องน้ำทีกลับมาบางที ต้องนั่งพักแล้วก่อนแล้วค่อยนอน
ค่ะ
อ๋อหอบด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้
ครับ แล้วเป็นไงครับพอได้ยินเรื่องของไดมอนด์ควอนตัมตอนแรกเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
น้องโอไม่เชื่อเลยใช่ไหมฮะ
ก็มันก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ครับ
ก็ว่างั้นนะ
แต่พอใช้ผ่านไปแค่1เดือนเตี่ยครับเป็นไงครับร่างกายเราเป็นไงฮะ
ก็มันค่อยดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลยเหรอครับ
ครับ
และคนที่โทรศัพท์เรียกผมมาเนี่ย คือน้องโอนะคนที่ไม่เชื่อ
ครับ
น้องโอโทรศัพท์บอกผมว่าไงนะ
แต่ ผมให้ไปเรียกเลย
อ๋อให้ไปเรียกเองเลยเหรอครับนะฮะจะเห็นได้ว่าท่านผู้ชมครับไดมอนด์ควอนตัมมีประสิทธิภาพประสิทธิผลกับมนุษย์จริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็นแก่ตาเลยเตี่ยอายุเท่าไหร่ฮะ
ผม72
อายุ72ปี นะฮะเตี่ยอายุ72ปีดูนะครับสภาพร่างกายเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะพิสูจน์ว่าเหรียญไดมอนด์ควอนตัมพอเตี่ยสัมผัสปุ๊บมันจะมีพลังได้ยังไงเตี่ยจะแข็งแรงขึ้นมาได้อย่างไรชมให้ดีนะครับ เตี่ยยืนตรงๆนะฮะ เตี่ยเกรงไว้นะครับผมจะทิ้งน้ำหนักตัวลงตรงๆเตี่ยกำแน่นๆนะฮะ1 2 3ฮึบ
ไม่อยู่
ไม่ไหวใช่ไหม ตอนนี้นะครับให้เหรียญไดมอนด์ควอนตัม เตี่ยถือไว้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะเต็มที่นะครับเตี่ย
ครับ
1 2 3ครับท่านผู้ชมครับเหรียญไดมอนด์ควอนตัม นะฮะทำให้เตี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดียิ่งขึ้น นะฮะเตี่ยครับตอนนี้เตี่ยมีอาการที่แข็งแรงขึ้น อาการที่เหนื่อยจัดๆนี่เป็นไงฮะ
เนี่ยเบาเบาไปเยอะเลย
เบาเยอะแล้วใช่ไหมฮะแล้วปกติแล้วเดินออกจากห้องไปห้องน้ำนี่ต้องหยุดไหม
ไม่หยุดอะแต่กลับมาไหวแต่ว่าโอ้โหเหนื่อยมาก
เหรอฮะ พอได้เหรียญแล้วอาการเป็นไงครับ
ก็เดินเข้าไปเขาก็กลับไปกลับมาไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรเลย นะครับท่านผู้ชมครับไดมอนด์ควอนตัม มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับท่านจะใช้เหรียญควอนตัมที่มี ประสิทธิภาพจริงๆนึกถึงไดมอนด์ควอนตัม